อ๋อเราอยู่บนเขาก่อนนะเนี่ย
ใช่จ้า
อ๋อ
เราอยู่บนเขาค่ะทุกคน
ขี่ไปขี่มาจะจะไม่อยู่บนเขา
ขับดีๆล่ะ ขับดีๆนะ
เออแล้วก็ใส่เกียร์ว่างปล่อยไปเลยมันนะ
ไม่ใช่ว่าจะ เดี๋ยวมันยิ่งแค่วนะ เป็นยิ่งแค่วหรือเปล่า
ไอ้พี่น้อง
เจ็บ
ค่อยๆลงไปพี่น้อง
เหมือนเราขึ้นภูพานเลย
ขอให้พวกมึงมีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน ขอให้มึงด่าคำใดก็คืนสู่ปากสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องสู่ขอให้มึงไปทางรถไปทางเรือค่ะรถความรถต่ำขอให้มึงพินาศจิบหายวายวอดเฮ็ดหยังอย่าได้ขึ้นอย่าได้เกินเด้อสาธุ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 พ่อแม่พี่น้อง อ้าวนี่มารับเอาเด้อมารับเอาเด้ออ้าว นี่เด้อ
น้อง ย่างตลาดหน้าแก่ครับ สามพ่อแม่ลูก จะแม่นสีงามเนาะ งามบ่แม่นเนาะ ปลาหมึกเนาะ กุ้ง เพราะวันนี้แต่งที่หลายเนี่ย เศร้า มันอัน สักอันสามอันห้าสิบอันละเก้าบาท อืมถ้าแม่นซื้อสามอันแม่แล้วลดให้สิบบาท
เบิร์ใส่ตู้เย็นไว้
เป็นเด็กมัดจุกไว้เลยพี่น้องเลย หอมจะได้กันเนาะเห็ดกินเนี่ย บอกง่ายๆของคนหน่อยพี่น้องนะ จีปอหน่อยของข่อยพี่น้อง เด็กพิเศษของพ่อ แล้วข่อยก็ฮักกันเลยแหละพี่น้อง ส่วนมากแต่ ยามแมงซี่คือบ่เรียกซอยแม่บ่เนี่ย ยามนั้นก็อยากจับ <laughs> ผู้เบาขาย อันนี้ก็ ผักหวานเนาะ โซนนี้จะเป็นโซน พวกหมูพวกเนื้อพวกปลาของสดพี่น้องเลย
ห้าตัวหกห้าตัวร้อย
เออ เออ ห้าตัวร้อย สิบตัวละยี่สิบห้าบาทมาแม่นบอกเอาบ่แม่นสิตัวละเก้าเนาะ เออแม่นตัวละเก้าคิดพูดไม่ดีว่ะ อืม สิบตัวยี่สิบบาทพี่น้องเออทางนี้สดๆเลยพี่น้อง บ้านของคุณแม่เราแบบ เออตัวละยี่สิบบาท <laughs> ตัวยี่ห้าวันนั้น <laughs> คอยว่าที่แรกว่าผิด นะครับ ขอบคุณในไลน์แม่เอ้ย ไปกระเดามา
เราก็สิบบาท
ครับ ไม่ยังไปยังไปยังอยากกินมาม่าทั้งนั้นพี่น้องไอ้บ่ได้มือน่ะนะ โอ้ยกินแต่มาม่า
บ่ได้เด้อกินข้าวเด้อ
เออ
ปลา หาตัวร้อย
อืมตัวละเศร้าบาท
ทำอะไร
เฮ็ดให้เพิ่นสมุนน้ำข้านนะ
จะกินอะไร กินหยัง
มาม่า
สิกินหยังไม่ถาม
อันนี้เขาเรียกถ้วย จะมาใส่มาม่า
อืม
อืม
ไม่หอมแก้มก่อนใครอยากกิน หอมแก้มก่อนหอมแก้ม
หอมแก้ม
เออสามารถไปหอดขัดได้ว่าซั่นซะ เออเพราะว่าข่อยเป็นแม่เขา ข่อยแนมตาเขาเขาก็หูแล้วว่าเขาต้องการหยังจากข่อย อืม แม้แต่เขาอ้าปากพูดไม่ชัดฉันก็รู้แล้วว่าลูกฉันต้องการอะไร แต่คนอื่นไม่รู้แต่คนอื่นมองเขาว่าเขาเป็นใบ้ เป็นเออพูดไม่เป็น ก็นี่ไง เพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่าพวกคุณไม่ได้สัมผัส อืมโวยวายก็โวยวาย
เออ
โวยวายโดยสิบ่ฮู้เหตุและผล
เออ
อยากให้ก็ให้โดยสิบ่ฮู้เหตุและผลอยากกรีดกราดก็โดยสิบ่ฮู้เหตุและผล
เออ
บางเทื่อเขาก็บ่ฮู้ตั้งแต่เสร็จเขาก็นั่งเบิ่งมันให้เอาให้ให้มันสิให้ได้สำใดให้ให้จนมันซักบัดเศร้าแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นมาพีด แบบ โอ้แบบสุดๆเลย
แบบดีใจแบบ
อืม
เรียกว่าห้องเลยพี่น้องคือยังว่าพ่อแม่รังแกเนี่ย
แล้วก็คืออันคอมเมนต์หนึ่งคือกัน คนอายุสามหกสามเจ็ด
โอ้ขอโทษพี่ ไม่บอกเพื่อนเนาะมัน ขอโทษพี่น้อง มันจำขึ้นมามันเดี๋ยวก็ขึ้นดังเลย เลยบอกเพื่อนนะพี่น้อง
โอ้ผีจริงๆด้วยไหนให้พ่อดูสิ
นี่
อ๋อผีหลอกผีอีหลีเนี่ยพ่อ
อืม
นี่ ผีหลอก
ผีหลอกผีหลอกลูก
นี่
ผีหลอก รถยนต์ ผีหลอกเออ ผีหลอก